ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อหมวยพารวยมีตัง Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาพาตำลาวแซ่บๆนัวๆนะจ๊ะ แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันพุธที่ 22 เดือนมิถุนายน พศ 2565 นะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะจ๊ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านได้นะคะ คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะ พี่น้องจ๋าคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมอย่างมีสตินะคะ พี่น้องจ๋าเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้คำแนะนำจากผู้ปกครองนะจ๊ะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณของสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆ อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ แอดมินก็ไม่สามารถอย่างรู้ได้ว่าตัวเลขมันจะออกตัวไหน ก็แค่คำนวณมาตามสูตรนะคะพี่น้องจ๋าอาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะก็ยอมรับว่างวดของวันที่ 20 นี้ ไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลย แต่เลขตารางมีเข้าเลข8เลข8เข้าแต่เลข8กับเลข9เนาะเลขตารางเข้าเลข8กับเลข9แต่ว่ามันไม่ได้จับเป็นคู่ให้ ฟันเนี่ย1กับ8โอ้ยมันจับผิดคู่เนาะพี่น้องเนาะก็ยอมรับว่าจับผิดคู่เนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะพี่น้องจ๋า ส่วนโค้งสุดท้ายก็เหมือนกันเลยพี่น้อง ไม่เข้าเลยไปคนละทางเลย แต่ว่าสายวิ่งลูดเลข4นี่เข้าอยู่นะจ๊ะพี่น้อง4วิ่งลูดเข้า6ไม่เข้าโอ้ยเลขมันไปถั่วไปทีบจัง โอเคจ้ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูเลขของวันที่22กันดีกว่าว่ามีตัวไหนบ้างเอดมินให้เลขตารางรายวันเหมือนเดิมนะคะ6ตัวนะจ๊ะ เลขตารางรายวัน6ตัวเหมือนเดิมก็มีเลข3เลข6เลข2เลข4เลข5เลข7 1 2 3 4 5 6 3 6 2 4 5 7เน้นวิ่งลูดนะจ๊ะวิ่งลูดอ่ะ เน้นวิ่งลูดนะจ๊ะ ไปที่เลข3กับเลข6 3กับ6 3 0 3 1 3 4 3 6ตัวที่เอสชอบก็จะเป็น36กับ34นะคะส่วนเลข6ก็ไปที่60 61 65 68นะจ๊ะ ตัวที่แอดมินชอบก็61กับ68นะคะส่วนชุดกันนะจ๊ะชุดกันก็ไปที่ ชุดกัน ไปที่12 54 15นะคะ17นะจ๊ะ3ตัวตัดเล่นให้ไปที่ เลข1เลข6 8 0นะคะ4 3 6นะจ๊ะ4ตัวก็ให้ไป1 6 8 0 4 3 6 7นะคะพี่น้องจ๋า1680 4167นะจ๊ะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ขอให้พี่น้อง FC ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ